มามามาพี่น้องมื้อนี้ผัดเครื่องในหมู นี่ มีหัวใจมีไส้มีตับ มีม้าม อ่ะเดี๋ยวผัด ผัดกับใบยี่หร่าพี่น้อง ใส่พริกแกงสำเร็จรูปกับพริกแกงตำเองพี่น้องมึง ใส่น้ำมันไปหน่อยหนึ่งก่อน เพื่อที่คั่ว พริกอันนี้ตำตำไว้พี่น้องอันนี้ตำเอง ต้องให้มันถึงถึงบ่ซั่นมันสิ เหม็นคาวเด้อพี่น้องเด้อ ตับหมูนี่บ่ได้ ต้องเฮ็ดให้ถึง บ่ซั่นบ่ได้บ่ได้พี่น้อง คั่วให้พริกมันหอมก่อนพี่น้องเนี่ยเหลืองแล้ว <coughs> ใส่พริกแกง เราซื้อมาเพิ่มไปจักหน่อยจักช้อนหนึ่งพี่น้อง นี่เพิ่มสีสัน คั่ว <coughs> นี่ของแท้พี่น้อง ผัดกินกับข้าวเจ้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ ขอกินข้าวเจ้า จักมื้อหนึ่งมื้อนี้ ใส่ขัวเลยพี่น้อง ลมก็แห้งพี่น้องเอ้ย นี่ล้างต้องล้างให้ดีเด้อพี่น้องเนี่ย หอม หอมเครื่องเทศพี่น้อง ลมแห้งวือวือ น้ำล้างครกใส่จักหน่อยพี่น้อง อ่า เดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้ว เดี๋ยวให้มันสุกจักหน่อยก่อน ปล่อยมันเดือดไปก่อนพี่น้อง เอาพี่น้องสุกแล้วแหละมื้อนี้ เดี๋ยวผมจะปรุงรส ใส่พะเยชูไปก่อน เกลืออย่าฟอใส่หลายพี่น้อง เพราะว่าใส่กับพริกไปแล้ว เดี๋ยวเกี้ยงพวด ใส่ผงขมิ้นไปจักหน่อย นี่คือผงขมิ้นเด้อพี่น้อง พริกไทย น้ำตาลนิดหน่อย พอ เนี่ยขัวให้แห้งๆพี่น้อง เพราะมันคือเครื่องในหมู กันเฮ็ดบ่ดีกินบ่ได้พี่น้อง กลิ่นมันแรง เห็นบ่ เติมน้ำนิดหน่อยเพราะมันแห้งเกิน นี่โอเค ใส่นี้ไปก่อน กระชายกับลูกโดด สูตรของผมเองเด้อครับพี่น้อง อันนี้ต้นหอมผักชี อันนี้ใบกะเพราพี่น้อง ที่เด็ดมันอยู่นี่ใบยี่หร่านี่ใบยี่หร่าพี่น้องใบใหญ่ๆคือกะเพรา หรือกะเพราสร้างเลยที่เขาเจ้าเอื้อน เดี๋ยวขออย่าชิมเบิ่งได้เด้อพี่น้อง อืม โอเคแล้ว ใส่กะเพราไปเลย เด็ดๆจักหน่อย หอมผักชีใส่ลงไปพี่น้อง เป็นผักไปเลย นี่เห็นว่า หอมคักพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ผมมีกิน ตัดกินเรียบร้อยพี่น้อง หอมสมุนไพร โอ้ยทีนี้ พี่น้องเอ้ย ผัดเครื่องในหมู นี่เห็นไหม เอ้ยพี่น้อง ไปไปไป อาหารจาน เดียวมื้อนี้ กินกับข้าวสวย หรือข้าวเจ้า ขอเป็นคนไทยสักมื้อหนึ่ง ทำไมนางสีดาไม่เข้ากรุงเทพ คนว่า ที่จากนางสีดาคือบ่เข้ากรุงเทพติบัด ผัวกินอันข้าวเจ้าทำไมนางสีดาไม่ เอ้ยทำคือคือนางสีดาคือบ่เข้ากรุงเทพติ อ๋อเขากลัวพระรามสี่ผลว่า เอา ทำไมวันนี้พูดไทย โอ้ขอกินข้าวเจ้าด้วยพูดไทยพูดกลางผลว่าเนี่ย เอาพี่น้องเรียบร้อยแล้วพูดนะ ผัดกะเพรา เครื่องในหมูไปกินน้ำกันพี่น้องไปเลยครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกทุกท่านบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมชาแนลเด้อพี่น้องเด้อ มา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 พี่น้อง ผัดเครื่องในหมูเสร็จเรียบร้อยผัดใส่ใบยี่หร่า เห็นข้าเจ้าสั่งหรือว่า ต้องมีไข่ดาวโปะเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้แม่นบ่พี่น้อง เฮ็ดคือข้าเจ้า ขายในร้านเลยพี่น้อง เอาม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 ื้อนี้ขอ เป็นอาหารจานด่วน บ่แม่นจานของพี่น้องนี่ ไอ้เอียงของพระเข้า อาหารจานพระข้าวด่วน มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ก่อนเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดมากระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมเด้อพี่น้องจังใดขอบบุญของพวกเราพี่น้อง มามามา อุ้ยผัดกระเพรา เครื่องในหมูใส่ใบยี่หร่ายี่หร่ายี่หร่านี่นี่พี่น้อง มีใส่ นี่ใส่ด้วยพี่น้อง ใส่ บ่มีกลิ่นเลยพี่น้อง ใบยี่หร่านี่ดับกลิ่นได้ เลยเอาใบกะเพราใส่น้ำเพราะว่ากะเพรานี่คือเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มความเผ็ด อืม วันนี้กินข้าวเจ้า มื้อนี้กินข้าวเจ้า ขอเป็นคนไทยมื้อหนึ่งเด้อพี่น้อง ขอพูดกลางสักมื้อ อืม แซ่บคือกันเนี่ยพี่น้องนี่ อร่อยบอกใครเลยทีเดียว ลองไปหาทำกินดูพี่น้อง ถ้าไม่เชื่อผมแซ่บ เครื่องต้องถึงนะพี่น้อง ประเภทผัดเครื่องในหมูเนี่ยต้ม ต้มหรือผัดหรืออะไรก็ช่าง หมูเนี่ย เครื่องในไอ้เครื่อง เทศต้องถึงพี่น้องไม่งั้นมันกลิ่นมันแรง อืม เหมือนในภัตตาคารเลย ผักก็ไม่มีพี่น้อง แซ่บอีหลี ตามร้านอาหารเห็นเขาเตรียม น้ำดื่ม ไว้ใกล้ๆ เพราะบางทีมัน กินข้าวเจ้า มันติดคอเดี๋ยวจะได้ กินน้ำทัน ไม่งั้นเดี๋ยวกินน้ำไม่ทัน ขออนุญาตพี่น้อง เดี๋ยวมันแค้นแล้วก็มันจะตุย วันนี้ไม่เรียก เอฟ ซี เลย มามาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเออเรียกแล้วเนี่ยว่าเรียกเรียก พูดไทยไม่ชัด พูดไทยไม่แข็งแรง หรือมันแข็งกระด้างเกินก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง กินข้าวเจ้าวันนี้กินข้าวเจ้า กินข้าวสวย ผัดกะเพราเครื่องใน โต๊ะก็โต๊ะหมุนนี่พี่น้อง หมุนไปหมุนมาอยู่ ไม่อยู่ซื่อๆจักเทีย หมุนรอบอยู่พี่น้อง สมชื่อว่าโต๊ะหมุนจริงๆ กินใส่ถาดปลาเข้าเลยพี่น้อง ใครจะเลี้ยงไว้กินหมดเนี่ย โอ้เผ็ดแล้วพี่น้อง ตรงนี้ไว้ให้ลูกน้อง น้องกินได้ป่ะลูกน้อง โอ้พี่น้องสุดยอด คักคัก แซ่บอีหลี เอา พี่น้อง เศร้ากินแล้วก็ขอกลับมาเว้าอีสานบ้านเฮาเนาะ แซ่บคักพี่น้องสุดยอดเลย ใส่กับใบยี่หร่านี่โอ้จังซี่เลย เพิ่มความหอมความเผ็ด ดับกลิ่นข้าวกินข้าวเรียบร้อยเลยพี่น้องบ่มีคำว่าข้าวมีแต่ว่าข้าวเดียวหมด เอาสำหรับนี้ก็ขอบคุณของผู้หลายพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยว่าขามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็คอยพบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไป อาจจะลงบังบ่ลงบังเด้อครับช่วงนี้เพราะว่าติดงานปีใหม่พร้อม แต่ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลาย พี่น้องก็สิ ไปต่าง จังหวัดไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองหาญาติหาพี่น้องหาพ่อหาแม่กันเลยเนาะพี่น้อง ก็ขอให้พี่น้องเดินทาง ไป ทั้งไปและกลับโดยสวัสดิภาพและมีความสุขปลอดภัยแคล้วคลาด จากภัยอันตราย ใดๆทั้งทั้งปวง บ่ว่าพี่น้องสิเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่หรือ พี่น้องร่วมเดินทางทุกๆคนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดถึงบ้านทั้งไปทั้งกลับเด้อพี่น้องเด้อสาธุ สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชม ต้องจากลาก่อนพี่น้อง ไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไปขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความสุขอย่ามาไกลความไข่อย่ามาเวียน ร่ำร่ำรวยๆตลอดปีและตลอดไปด้วยพี่น้องสาธุ สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชม ชาแนล แล้วก็ช่องแก่น กินชมสอง ต้องจากลาก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ